น้องชมพู่นะคะ เลขทรงป่าทรงเจทรงเสียทรงซ้อมาจากตระกูลเลขแปด ผู้หญิงที่ใช้กลุ่มเลขแปดในตัวเบอร์เยอะก็จะเป็นผู้หญิงทรงซ้อหรือทรงเจ น้องชมพู่ใช้หนึ่งแปดสองแปดห้ามันเป็นกลุ่มเลขเสียเนาะแล้วก็ท้ายเป็นห้าหนึ่งหกสามเรียกว่าใช้เบอร์หนึ่งแปดสองแปดห้าหนึ่งหกสามเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ค่อยดีนะคะต่อให้ตัวเบอร์มีกลุ่มเลขบริวารที่ดีคือห้าหนึ่งแล้วก็มีหกสามมีคู่มิตร support ปิดท้ายอยู่หมายถึงว่าการมีบริวารพรรคพวกที่เป็นเพศตรงข้ามคอยช่วยเหลือหนุนนำ support แต่ทีเนี้ยตรงหัวเบอร์มันเป็นหนึ่งแปดสองแปดห้ามันก็จะแปลความหมายว่าบางทีเนี่ยเหมือนจะเข้ามาประทับค้ำจุนเรานะแต่สุดท้ายสุดท้ายแล้วก็เข้ามาเอารัดเอาเปรียบสร้างความปวดหัวสร้างความอลหม่านนะคะสร้างความปวดกระบาลให้เราและบางทีเนี่ยเหมือนจะเชื่อฟังเรานะต่อหน้าแต่ว่าพอลับหลังก็เอาเราไปซุบซิบนินทาเอาเราไปใส่สีตีไข่เอาเราไปป้ายสีเอาเราไปให้ร้ายหรือบางทีทำตัวเป็นศัตรูกับเราในลับหลังแต่ต่อหน้านี่ยิ้มให้เรานะคะพอหันแงะข้างหลังไปอ้าวถือมีดอยู่แบบนี้ก็ได้เช่นกันเพราะว่าหนึ่งแปดสองแปดห้ามันจะเป็นเลขที่ออกมาในทิศทางที่บริวารไม่ค่อยจริงใจด้วยหรือว่าลูกน้องผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาไม่ค่อยจริงใจด้วยหรือว่าไม่มีน้ำใสใจจริงกับเรานะคะการเงินการทองก็รั่วกระจัดกระจายกระจุยกระจายมุยมังต่อให้มีห้าหนึ่งหกอยู่เป็นเลขที่รอบคอบรัดกุมในการใช้จ่ายมีเหตุมีผลก็ตามแต่ว่าหนึ่งแปดสองแปดห้าเป็นเลขที่มีแนวโน้มที่จะเสียสตุ้งสตางค์ก้อนใหญ่มันแปลว่าในการใช้จ่ายเนี่ยใช้จ่ายออกไปอย่างเสียไม่ได้ฉันไม่อยากจะเสียเงินก้อนนี้เลยแกแต่ไม่ได้มันเป็นไฟบังคับที่คุณต้องจ่ายอะไรแบบนี้ค่ะในการตีความหมายนะ